สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาชม ป่าไม้แดงกับ ป่าประดู่รวมกันนะครับ ทำไมผมปลูกไม้แดงเยอะโซนนี้ เนื่องจากว่า เมื่อที่แล้วผมปลูกประดู่ไปเยอะ นะครับ แล้ว ผมบอกให้ได้เลยว่า หนูนะครับ มากัด โคนประดู่แล้วต้นประดู่มันตายไปหมด ผมก็เลยเอาไม้แดงมาใส่ นะครับ ระยะที่ผมปลูกก็คือ สามคูณสามสลับฟันปลา คือสามเมตรนะครับ นี่ไม้แดง แล้วก็จะเอาผักหวานมาปลูกโคนไม้แดง นะครับ จะได้เป็นผักหวานป่า นะคู่กับไม้แดง แต่ยังไม่ได้มาปลูกนะครับ ตรงนั้นประดู่ อันนี้ไม้แดง นี่คือป่า ไม้แดงนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับนะครับ ตองโนนก็มีนะครับ โซนนี้เกือบทั้งโซนนะครับตอนนี้ก็คือมีประดู่ป่ากับไม้แดง นะครับท่านผู้ชมคนไหนสนใจ ก็ฝากกดติดตามชม กด subscribe กดแชร์ได้นะครับ เดี๋ยวอนาคตผมจะมาทำให้ดูอีกทีว่า ปลูกไม้แดงแล้วก็ผักหวานป่าแล้วเป็นยังไงบ้างนี่ครับ ก็เริ่มติดตัวได้ดีขึ้นนะครับ เนี่ยเริ่มแตกยอดอ่อน ตอนนี้ในนี้มันมีน้ำร่องขังจากฝนตก แต่น้ำก็ไหลลงคลองแต่ผมก็เก็บกักไว้บ้างไม่ให้ลงไปจนเกินไป ให้ดินชุ่ม ไว้ตลอดนะไม้แดงก็ติดตัวนะครับ เหลืองที่เหลืองก็คือ ป่ามันคุมนะครับ ตอนนั้นผมเพิ่งไม่ได้มาตัดมันนะครับนี่ฮะ นั่นครับ ที่เหลืองคือป่ามันคุมแล้วน้ำมันก็แฉะ ท่วมอยู่ตลอดเวลา นะครับทำให้ไม่ตายเหมือนกันนะแต่ถ้าต้นที่ติดปุ๊บก็จะไปได้เร็วขึ้นนะครับ นี่ครับเขาเรียกป่าไม้แดง อยู่ตรงนี้เยอะครับ ป่าไม้แดงกับบวก พยุง โทษครับบวกประดู่ป่านั่นครับประดู่ป่าที่ผมปลูกไว้ ของไม้ไม้เมื่อปีที่แล้วนะครับ ต้นโตแล้วครับ ผมก็เสียดายอยู่เหมือนกันเมื่อปีที่แล้วเนื่องจากหนู กัดโคนแล้วทำให้ต้นประดู่ตายเกือบเกือบไปประมาณสักเกือบครึ่งหนึ่งครับ ดูครับ ที่มีอยู่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ดูครับนี่ครับประดู่ป่าครับที่เหลือก็ต้นโตแล้วครับ เนี่ยที่เหลือก็ต้นโตแล้ว ผมก็เลยเอาไม้แดงมาแซม นะครับ ผมก็เลยเอาไม้แดงมาแซม เพื่อจะเป็น โซนนี้เป็นไม้แดงกับประดู่ป่า ครับ ไม้แดงค่อนข้างจะเยอะก็พอกับประดู่ป่านั่นแหละครับ นี่ฮะ ปลูกระยะสามคูณสามเมตรสลับฟันปลา นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้านนะครับ สาเหตุที่ตายก็คืออย่างที่บอกครับหนูไม่กินโคนต้นประดู่ ครับ ที่รอดก็ดีไปนะครับ ถ้าไม่รอดก็ตายนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้าน สวัสดีครับ